ตอนเช้าไม่มีเรียนเหรอถึงได้ไปวิ่งงานมา
อย่าลดคุณค่าตัวเองแบบนี้
ไม่ใช่เรื่องของแก
อาจารย์ได้บริษัทที่จะไปฝึกงานแล้วนะ
หางานทำเองแล้วก็ดีเหมือนกัน คนเราพึ่งคนอื่นไปไม่ได้ตลอดหรอกนะ
ถ้าไม่มีการศึกษานี่ก็ไม่มีอะไรเลยนะ
เพราะมึงปากดีแบบนี้ไง
เอ้า ฟัง เจอพอดีเลยอะ เราซื้อขนมมาฝากอะ พอดีว่าวันนี้ไปรับงานร้านนี้มาเห็นคนก็พูดว่าขนมอร่อยมากก็เลยซื้อมาให้
กันตอนเช้าไม่มีเรียนเหรอถึงได้ไปวิ่งงานมา
ใช่วันนี้เรามีเรียนตอนบ่ายอะแล้วนี่ก็ใกล้เวลาเข้าคาบเรียนแล้วด้วย
ขอบใจนะ
ไปกันนะ
อืมเอาไปดิ ขนมเนี่ยฉันกินจนโคตรจะเบื่อเลย
เอ้าทำไมอ่ะการเขาอุตส่าห์ให้นะ
ก็บอกแล้วไงว่าเบื่อเธอจะเอาไหมไม่เอาฉันจะได้ไปทิ้ง
เออเอาก็ได้เอาก็ได้ แล้วเมื่อไหร่แกจะใจอ่อนให้เขาสักทีอ่ะ
ใจอ่อนเรื่องอะไรฉันไม่ได้ชอบมันสักหน่อย
แต่ว่ากันเขาเป็นคนดีนะเขาเป็นคนขยันเรียนขยันทำงานแล้วก็สู้ชีวิตมาก
เธอชอบไหมล่ะ ชอบเธอก็เอาเองดิ
อ้าวสวัสดีครับอาจารย์
โอ้นี่เลิกเรียนแล้วจะไปทำงานต่อเลยเหรอ
<laughs> ใช่ครับพอดีต้องหาค่าเทอมไว้สำหรับจ่ายเดือนหน้าครับ
ทำงานหาเงินเองมันก็ดีนะแต่ยังไงอย่าให้เสียเรื่องเรียนละกัน
ครับอาจารย์
ส่วนเรื่องบริษัทที่จะฝึกงานไม่ต้องเป็นห่วงนะอาจารย์จะดูบริษัทดีๆให้เผื่อจะได้ทำงานต่อเลย
ขอบคุณมากนะครับอาจารย์ที่อาจารย์ช่วยเหลือผมตลอดเลย
แหมก็ฉันเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาเธอนี่จ๊ะ ตาไปงั้นก็รีบไปทำงานซะ
ครับ
กัน นี่ ฉันสรุปชีทวิชาคำนวณที่จะสอบอาทิตย์หน้ามาให้
ขอบคุณมากนะฟ้า นี่ถ้าไม่ได้เธอนี่เราสอบไม่ผ่านแน่ๆ
<laughs> แล้วนี่จะไปทำงานต่อเหรอได้พักบ้างหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหพักไม่ได้หรอกถ้าพักแล้วจะอะไรกินน่ะ ว่าแต่ เพื่อนคนสวยของฟ้าล่ะ
หนูขอตังค์หน่อยดีตอนนี้หนูยังไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
ใจเย็นๆเดี๋ยวโอนให้นะ
โอนให้เท่าไหร่
<laughs> เออเอาเท่าไหร่ล่ะ
เท่าไหร่ดีนะ ขอบคุณนะคะป๋า งั้นเย็นนี้ป๋ามารับหนูด้วยนะ
โอ้ เย็นนี้ป๋าต้องพาลูกไปงานวันเกิดอ่ะ เอานะ เดี๋ยวไว้วันศุกร์แล้วกันนะป๋าจะให้เวลาฟางทั้งวันเลย
ก็ได้ค่ะ ฟางจะรอนะ แล้วป๋าก็อย่าลืมเรื่องที่ฝึกงานฟางด้วยนะ
ได้จ้ะเดี๋ยวป๋าฝากให้เลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวป๋าต้องรีบไปทำงานก่อนนะ แล้วฟางก็ต้องตั้งใจเรียนนะรู้ไหมให้สมกับเงินที่ป๋าให้ไป
จ้ะ
บ๊ายบาย
ที่คนเขาว่าฟางเป็นเด็กเสี่ย คงเป็นเรื่องจริงสินะ
ไม่ใช่เรื่องของแก แกไม่ยุ่งอะไรด้วย
อย่าทำแบบนี้เลยฟาง อย่าลดคุณค่าตัวเองแบบนี้
คนอย่างแกนี่กล้ามาสอนเรื่องคุณค่าในตัวเองกับคนอื่นด้วยเหรอ แกมีดีหรือยัง ถึงกล้ามาสอนคนอื่นเขาอะ
ที่เราพูดเพราะเราหวังดีนะ ฟางยังมีโอกาสอีกเยอะ กลับมาตั้งหน้าตั้งตาเรียนดีกว่า
เก็บคำพวกนี้ไว้สอนตัวเองเหอะ คนจนๆแบบแกอะถ้าไม่มีการศึกษานี่ก็ไม่มีอะไรเลยนะ
นายกรัน
ครับอาจารย์
อาจารย์ได้บริษัทที่จะไปฝึกงานแล้วนะ ที่นี่เขาให้ทุนนักศึกษาเรียนฟรีปีสุดท้ายด้วยสนใจไหม
สนใจครับอาจารย์
แต่เขามีเงื่อนไขนะว่าถ้าเรียนจบแล้วต้องทำงานใช้ทุนเขา สัญญา5 ปี
ครับ นี่มัน บริษัทชั้นนำระดับประเทศเลยนี่ครับ แล้ว ผมต้องไปแข่งกับใครเขาไหมครับ
อาจารย์ขอทุนให้นักศึกษาที่ยากไร้แต่มีผลการเรียนที่ดีตอนนี้ที่มหาลัยที่มีสิทธิ์ก็คือเธอ
ครับผมสนใจครับอาจารย์ ขอบคุณมากนะครับ
อ้าวฟางฉันนึกว่าแกจะไม่หางานทำแล้ว
ช่วงนี้ช็อตอะไอ้ป๋ากรนะดิ มันลดค่าใช้จ่ายฉัน มันบอกว่าลูกมันอะจะต้องใกล้ไปเรียนเมืองนอกแล้ว
อืม หางานทำเองแล้วก็ดีเหมือนกันคนเราอะพึ่งคนอื่นไปไม่ได้ตลอดหรอกนะฟาง
นี่ แกไม่ต้องมาสอนฉันเลย คนสัมภาษณ์งานมันจะมาว่ะ
กัน
ฟ้า ฟาง
มาทำอะไรที่นี่
มาทำอะไรกันที่ พวกเธอเองสินะ ที่จะมาสมัครงานที่นี่
แกรู้ได้ไง แกทำงานเป็น HR อยู่ที่นี่เหรอ
เราทำงานที่นี่ แต่เราเป็น GM นะ ไม่ได้เป็น HR
จริงด้วยวันก่อนเจออาจารย์ตุ้มอาจารย์ตุ้มก็บอกอยู่ว่ากันได้ตำแหน่งใหญ่โตเลย
ก็เพราะอาจารย์ตุ้มนี่แหละ ที่ให้โอกาสเราได้ฝึกงานที่นี่ เราก็เลยได้มีอนาคตที่ก้าวหน้าแบบนี้
กันนี่เก่งเหมือนเดิมเลยนะ แถมยังดูดีขึ้นด้วยอ่ะ ถ้าอย่างนั้น กันช่วยแนะนำฟางให้ได้งานนี้ได้ไหมอ่ะ เราจะได้เจอกันทุกวันเลยไง
แต่ว่า เราไม่ได้เป็นคนสัมภาษณ์พวกเธอสิ ยังไงก็ หวังว่าจะได้ร่วมงานกันนะ ขอตัวไปคุยงานก่อนนะ
ฟ้า แกว่า กันเขายังชอบฉันเปล่าวะ
อืม ไม่รู้เหมือนกันอะ แต่ฉันว่าตอนเนี้ยแกมาเตรียมตัวก่อนดีไหมใกล้ถึงเวลาสัมภาษณ์แล้ว
อีนี่เป็นใคร อีผู้หญิงที่ใส่ชุดนักศึกษาในโทรศัพท์ป่าเนี่ยเป็นใคร
นี่ฟางอย่างงี้เง่าได้ไหม ไม่เช็คโทรศัพท์พี่ได้ไงเนี่ย
ป๋าหาเด็กใหม่แบบนี้แสดงว่าป๋าจะเกลียดหนูทิ้งแล้วใช่ไหม
เออ กูเบื่อมึงเลิกกันเลยไม่จะได้จบ
ป๋าทำแบบนี้ไม่ได้นะ ถ้าป๋าจะเลิกกับหนูป๋าต้องเอาเงินมาให้หนูก่อน
โอ้ย ถ้ากูจะเอาเงินให้มึงนะเอาเงินไปซื้อเด็กใหม่ดีกว่าเยอะเลยเบื่อแล้วเหี่ยวเหี่ยวแบบเนี้ย
แล้วแกอะแกไม่เหี่ยวเลยมั้ง เหี่ยวตั้งแต่หัวบนยันหัว
ไงฟางเพราะมึงปากดีแบบนี้ไงแล้วมึงอย่าหวังว่ากูจะกลับมาอีกอะ
เออ ไปเลยค่ะ
รอบนี้แกไม่งอหรอกเห็นทุกทีแกไม่ปล่อยป่าไปนี่
ฉันไม่ง้อแล้ว ฉันเจอคนใหม่ที่ดีกว่าแล้ว ทั้งหล่อกว่า แล้วก็รวยกว่า แล้วฉันก็มั่นใจด้วยว่าเขายังชอบฉันอยู่
นี่ แกหมายถึงกันน่ะเหรอ
ใช่ ฉันเห็นสายตาเขาวันนี้ฉันก็รู้แล้วว่าเขายังลืมฉันไม่ลงอ่ะ และฉันก็เชื่อว่า งานที่ฉันไปสมัครวันนี้ฉันต้องได้แน่ๆ
แกมั่นใจเกินไปหรือเปล่าเรื่องบางเรื่องอ่ะเผื่อใจไว้บ้างก็ดีนะ
แกหุบปากไปเลย แกมีอะไรดีกว่าฉันหรือยัง
เฮ้ย ฟาง บริษัทตอบรับมาแล้วอะว่าให้ฉันเริ่มงานได้อาทิตย์หน้าเลย แล้วของแกอะ
ไอ้บริษัทเฮงซวย สงสัยอยากจะได้คนทำงานห่วยๆไปทำด้วย
พูดแบบนี้ แสดงว่าฟางคงไม่ได้งานสินะ ยากเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นไงบ้างล่ะฟ้า ทำงานที่นี่มา2-3 วันแล้ว
ฟ้ารู้สึกว่างานมันท้าทายเยอะขึ้นมากเลยนะ แถมยังได้ใช้ความรู้ทั้งหมดที่ฟ้าเรียนมาด้วยนะเนี่ย
ตอนที่เราเริ่มทำงานที่นี่เราก็ ใช้ความรู้ที่ฟ้าคอยสรุปให้เราฟังนี่แหละ เย็นนี้ไปกินข้าวด้วยกันไหม เรานัดอาจารย์ตุ้มมาด้วยนะ
ป๋าคะ หนูขอกลับไปหาป๋าได้ไหมอ่ะ
ไม่มีเงินจะแดกแล้วสิ ฝันไปเถอะกูไม่กลับไปหามึงหรอก
บ้า ขอนั่งด้วยสิกัน
ได้ เชิญครับ
กันนี่ เปลี่ยนไปเยอะเลยเนาะ ไม่คิดเลยว่าจะมาไกลขนาดนี้
คนเราก็ ต้องพัฒนาตัวเองเป็นธรรมดาแหละ อะไรอะไรมันก็ต้องเปลี่ยนไปอยู่แล้ว
แต่ ความรู้สึกที่กันมีให้ฟางอ่ะ คงไม่ได้เปลี่ยนไปใช่ไหม
เรา ไม่ได้รู้สึกอะไรกับเธอมาตั้งนานแล้วอะ มันอาจจะใช่นะที่ เมื่อก่อนเราชอบฟางมาก แต่มันก็7 ปีมาแล้ว แล้วฟางเอาอะไรมามั่นใจว่าเราจะชอบฟางอยู่ ที่สำคัญเราก็มีคนรักอยู่แล้ว
กัน
ฟ้า
นี่นางฟ้า นี่แกเป็นแฟนกันเหรอ แกก็รู้นี่ว่าฉันจะกลับมาหากันน่ะทำไมแย่งแฟนเพื่อนแบบนี้ได้ไง
อะไรของแกอะฟาง พูดอะไรฉันไม่รู้เรื่องใครคบใคร
ก็กันเขาบอกว่าเขามีคนรักแล้ว ถ้าไม่ใช่แกจะเป็นใคร
บ้าไปใหญ่แล้วฟาง กันเขามีแฟนแล้วเป็นเลขาท่านประธาน และเขาก็คบกันมานานแล้วด้วย
คิดเองเออเองอีกแล้วนะ คิดว่าโลกหมุนรอบตัวเองหรือไง ถึงได้มั่นใจอะไรผิดๆตลอดเลย
นี่มันอะไรกันเนี่ย อาจารย์งงไปหมดแล้ว
มีเรื่องเข้าใจผิดนิดหน่อยนะครับอาจารย์ ฟางคิดว่าผมยังชอบเขาเหมือนสมัยตอนที่เรียนมหาลัย
ฉันเคยเตือนเธอแล้วนะฟาง เรื่องบางเรื่องให้เผื่อใจไว้บ้าง มันไม่มีอะไรเหมือนเดิมไปตลอดหรอก
บางเรื่องในอดีตอ่ะเราก็ต้องปล่อยวางบ้างนะลูก
อีกอย่าง เราอยากจะบอกเธอนะ ว่าให้หัดใช้ความสามารถบ้าง อย่าไปเลือกทางลัดเลย ช่างเขาเถอะครับ เรามาทานข้าวกันดีกว่า
ขอบใจจ้า
อาจารย์สบายดีนะครับ
ไปดี ขอบใจพวกเธอมากนะ ที่คิดถึงอาจารย์น่ะ ขนาดอาจารย์เกษียณแล้วก็ยังนึกถึง <laughs> ไปมาหาสู่ตลอดเลยเนาะ
ก็เพราะอาจารย์เป็นผู้มีพระคุณของผมนี่ครับ ที่ผมมีทุกวันนี้ได้เนี่ย ก็เพราะอาจารย์เลยนะ
มันเป็นเพราะความสามารถของพวกเธอต่างหาก อาจารย์ขอให้พวกเธอเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ
<laughs> ครับ อาจารย์สั่งได้เลยนะครับ คนฉลาดจะพัฒนาตัวเองขึ้นในทุกวัน ส่วนคนไร้หัวคิดนั้น เอาแต่เพ้อฝันและย่ำอยู่กับที่ อย่าคิดว่าทุกอย่างจะเหมือนเดิมได้ตลอดไป ไม่มีอะไรได้มาโดยไม่ใช้ความพยายาม
คนดีนะ เป็นคนขยันเรียน ขยันสู้งานแล้วก็สู้ชีวิตมากด้วย
เธอชอบไหมล่ะ
เอาใหม่
เออ ส่วนเรื่องบริษัทที่จะฝึกงานนะ อาจารย์กำลังดูให้อยู่ จะได้ดูอะไรนะ
ส่วนเรื่องฝึกงานเธอไม่ต้องห่วงอาจารย์
เอานะ เดี๋ยวไว้วันศุกร์ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวป๋าหา <coughs> เอาใหม่
ก็ได้ค่ะแล้วป่าก็อย่าเอออะไรนะ เออบางจะรอโอเคเอาใหม่คุณค่าในตัวเองกับคนอื่นด้วยเหรอ แล้วคนแบบแก เอออะไรวะ
แต่บริษัทนี้เขามีเงื่อนไข เพราะถ้าเรียนจบแล้วเนี่ยต้องไปทำงานชดใช้เขา5 ปี เอ้ยขายใช้ต่อ
เขาต่อสัญญา5 ปี
แม่เข้าใหม่เลยได้ไหมเมื่อกี้ฟังเลย